สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมพืชผักสวนครัวหน้าบ้าน หลังจากที่รดน้ำเสร็จไปแล้ว บรรยากาศหน้าบ้านตอนนี้นะคะ ทุกคนแดดดีมากๆ ตอนคืนก็จะค่อนข้างเย็น แต่พอเช้ามาก็มีแสงแดดแบบนี้ อากาศมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยวันบางวันก็ครึ้มฝน บางวันก็แดดร้อน พืชผักสวนครัวตอนนี้ก็ทำหน้าบ้านใหม่นะคะ ก็เลยนำเอารองมาเรียงปลูกผักอย่างละต้นสองต้นแล้วแต่ว่าเราจะมีมากน้อย ต้นกล้ามีไม่มากก็จะปลูกไว้แบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เก็บกินได้สบายมากเลยค่ะ ต้นอันนี้ก็คือขี้วัวนะคะมูลสัตว์ที่เรานำเอามาเป็นปุ๋ยหมัก แปลงนี้ก็ทำขึ้นมาใหม่ หลังจากที่ปรุงดินหมักดินเอาไว้ก็นำเอาเมล็ดพันธุ์ของผักบุ้งจีน แล้วก็มีผักกาดขาวนะคะ แปลงนี้ปลูกเอาไว้ เมล็ดพันธุ์ที่นำมาใช้หว่านนะคะ ก็เป็นพันธุ์ของสอนแดงนะคะ ไม่ได้โปรโมทพันธุ์เมล็ดผักนะคะ แต่ว่าที่สวนจะใช้เมล็ดของพันธุ์สอนแดงมาหว่าน แปลงนี้ก็คือผักคะน้านะคะตอนนี้ก็ถ้าจะหนาเกินไป เดี๋ยวก็จะแยกต้นกล้าเพื่อจะให้เขาได้เจริญเติบโตได้ดีนั่นเอง เพราะว่าหนาเกินไป แปลงนี้เป็นผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งดอก ขึ้นหนามากเลยค่ะ ขนาดแบ่งเมล็ดไปแล้วนะคะ ก็ยังขึ้นหนา หนาจริงๆ เดี๋ยวต้องแยกออกเพื่อให้เขาเจริญเติบโตนั่นเอง ถ้าไม่แยกเขาก็จะต้นเล็กมาก เดี๋ยวแปลงนี้ก็คือผักปังจีน ตอนแรกมีแค่ต้นเดียว ทีแรกก็คิดว่าจะเอาออก เพราะว่าเขาเนี่ยค่ะ เยอะลามเยอะมาก แต่ก็ถ้าออกก็เสียดายก็เลยทิ้งเอาไว้ ก็มีคนมาขอพันธุ์เอาไปปลูกเต็มเลยค่ะ เขาเร็วโตเร็วมากๆเลยผักปังจีนทำเมนูได้หลายเมนู แล้วก็ดีต่อสุขภาพก็เลยเก็บเอาไว้ ผักปังปลูกดีมาก ผักขะแยงนะคะนำมาปลูกเอาไว้ ใส่ในโอ่งน้ำที่ใช้งานไม่ได้แล้ว ก็เลยนำมาปลูก ต้นพริกหอมนี่ค่ะ อากาศตอนเช้าก็จะเป็นแบบนี้ พริกหอมเราก็ได้นำเอากล้วยนะคะ ต้นกล้วยที่นำเครือออกไปแล้ว แล้วก็เอาส่วนของต้นนะคะมาสับใส่เพื่อให้เขามีความชุ่มชื้น แล้วก็มีประโยชน์กับต้นไม้ด้วยนะคะ เพราะเขาจะมีความเย็นคือมีธาตุไนโตรเจนนั่นเอง แปลงนี้ก็เป็นแปลงมาแตงร้าน แตงร้านตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นมา เดี๋ยวจะนำเอาปุ๋ยคอกมาใส่เพื่อเร่งการเจริญเติบโตนั่นเองนี่ค่ะ บางต้นก็อาจจะต้องแยกออก ต้นไหนที่เจริญเติบโตช้าเกินไปเราก็จะแยกออก แปลงนี้ก็ทำใหม่เหมือนกัน หน้าบ้านก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเคยทำคลิปให้ชมไปเหมือนกัน เป็นต้นดอกเทียน พอเขาโรยเมล็ดเขาโรยลงมาก็ขึ้นหนามาก เดี๋ยวมาดูแปลงนี้ที่ทำใหม่นะคะ เราก็จะหมักดินไว้เพื่อรอการปลูกผักอีก นี่ค่ะ แปลงนี้ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่มีความยาวเหมือนกัน ใช้อิฐบล็อกความกว้างอยู่ที่2ก้อนนะคะ แล้วก็ทำยาวไปข้างกำแพง นี่ค่ะ พืชผักสวนครัวจะได้มีเก็บกินตลอดไม่ต้องซื้อ ผักมานะคะ เราก็จะได้มีผักไว้ กินง่ายๆอยู่ที่หน้าบ้านของเรานั่นเอง บริเวณไหนที่มีพื้นที่ว่างก็ นำ พืชผักมาลงปลูก แล้วก็ทำแปลง เพื่อจะได้หมักดิน หน้าบ้านต้องมีแปลงแบบนี้ เพราะว่าหน้าบ้าน จะเป็นหินลูกรัง แล้วก็หินคุก เมื่อก่อนนี้จะแฉะเขาก็เลยนำเอาหินคุกมาใส่ เขาก็เลยต้อง ใช้เป็นแปลงผักเพื่อที่จะได้ปลูกผักได้นั่นเอง นี่ค่ะ พืชผัก ปลูกอย่างละไม่มากอาศัยไว้เก็บกินนั่นเองนะคะ หน้าบ้านของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน พืชผักสวนครัวหน้าหนาว อากาศดีมากๆ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปให้ชม วันนี้ก็ลาไป